สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ วันนี้กะมาธุระครับ เลยเอาภาพบรรยากาศบนท้องถนนมาเฮือพี่น้องเฮาเบิ่งครับ นี่ตอนนี้กะขึ้นทางด่วนแล้วครับ เบิ่งภาพบรรยากาศในมุมกว้างครับพี่น้อง ทางด่วนพิเศษฉลองรัชครับ กะมื้อนี้กะเยอะโล่งแน่พี่น้องเอ้ย รถกะมีค่อยหลายกะดอครับ เพราะว่าน่าจะเป็นวันหยุดครับ ด้านข้างนี่กะเป็นวัดครับ จักวัดเพนเลยเนาะพี่น้องเอ้ย นี่คือภาพบรรยากาศ รถเสือโล่งขนาดพี่น้องเอ้ย แล่นดิวๆ เลย เบิ่งภาพบรรยากาศด้านข้างครับ มุมสูงมุมกว้างครับ ทางด่วนพิเศษฉลองรัช เฮือนซานบ้านซองพี่น้องเอ้ย เป็นหมู่บ้านจัดสรรหลายนะครับทางนี้นี่ นี่คือภาพบรรยากาศครับ ทางด่วนฉลองรัชกาญจนาภิเษก ยาวๆ ไปพี่น้องครับ ออกมาทางชานเมืองพี่น้องครับ แต่ว่ารถก็โล่งขนาดตอนนี้ เก็บภาพบรรยากาศยามเช้าวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนครับ นี่คือภาพบรรยากาศ นี่อยู่บนทางด่วนพี่น้องครับ ใช่ ชุมชน มุมชุมชนครับ ช่วงนี้ จะออกมาจะเป็นชานเมืองแล้วครับ มันก็จะมีเห็นตึก เห็นคอนโดกะดอครับ เห็นเป็นแค่อพาร์ตเมนต์ บ้านเฮือนคนธรรมดา ตอนนี้เฮากะกำลังเทิมละลงจากทางด่วนครับ ถนนจตุโชค ออกมาแล้วครับ ออกจากทางด่วนแล้ว ระวังทางข้าง ออกจากทางด่วนแล้วก็จะมีเป็น นี่ครับ ลงมาจากทางด่วนแล้วเรียบร้อย โอ้ย ไปเรื่อยๆ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาป่าเขาแหละพี่น้องครับ ออกมาทางเขตชานเมืองครับ
กลับบ้าน
นี่ครับ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเขตชนบทแล้วครับ ซอยหทัยราษฎร์ ถึงที่หมายแล้วครับ มานี่ก็ได้ ทางด่วนรามอินทราจตุโชค ถึงที่หมายแล้วครับพี่น้อง เฮาก็มาฮอดถึงที่หมายแล้ว เป็นที่เรียบร้อย ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังอกแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม